ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับเมื่อนี้กะสิพาพี่น้องนี่มาเอางัวงามจากคอกของฮ้อยดิวนะครับพี่น้องครับคลิปแรกแหกหมานของปีหกเก้าสำหรับฮ้อยดิวนะครับเด้อมื่อนี้มีพ่อพันธุ์หนาๆมาฝากพี่น้องนะครับพร้อมกับงัวสาวนะครับเนาะนี่แหละแดงๆสองตัวเห็นมาแล้วสิเปิดแบบแพ็คคู่นี่แหละครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันเนาะมื่อนี้ถ่ายคลิปอยู่นี่เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่มั้งครับพี่น้องครับเดือน อ่ามกรานะครับพิกัดอยู่ที่บ้าน สงเปลือยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อเอาไปทักทายกับทางฮ้อยดิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ รอบนี้ก็โดนๆห่างหายไปสามเดือนสี่เดือน รอบนี้ก็หาของพิเศษพิเศษมาฝากพี่น้องครับผม ตัวนี้เป็น พ่อพันธุ์ยางดีเกรดเอเลยครับผม
ครับ
ผมสะสมไว้แต่โดนแล้วครับตัวนี้
ครับ
จะเอาของดีมาเปิด
อ่ะเป็นไงครับตัวนี้การส่งเป็นอย่างไรคือเก่าบ่
การรับประกันตำหนิสากลหนึ่งเดือนส่งฟรีภาคอีสานราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทยเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ครับผม
อ่ะเอาตัวนี้เลยบ่ครับ
เอาตัวนี้เลยครับ
อ่ะผู้ใดมักอนาคตพ่อพันธุ์ตัวหนาๆนะครับเด้อเดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งเดียมนี่ก่อนนะครับเนาะนี่ย่างหนาสีนี่จะออกเป็นสีไปทางเผือกมังคุดพุ่นล่ะพี่น้องครับตัวนี้งัวจักเดือนลูกพ่อใดครับฮ้อยเดียว
ตัวนี้เป็นงัวแปดเดือนนะครับผมสูงร้อยสามสิบสามวัวอายุแปดเดือนเป็นลูกของฟอร์ตินอสครับผมแม่เป็นลูกสาวของสี่สามห้าครับผม
โอ้ฟอนตินอสพุ่นล่ะพี่น้องครับ
พ่อนอกครับ
แม่ แม่เป็นไอ้ซีสะซีสามหาพุ่นขาบักแง่ขาเหยียดตรงนี้ดีข้างหลังครับผม
ปลาเดือนร้อยครับ
ตัวนี้ฮ้อยดิวเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สองหมื่นเก้าครับ
อ่ะสองหมื่นเก้าพี่น้องครับสองหมื่นเก้าผู้ใดมาของหนาๆได้ครับเด้อเดี๋ยวผมจะเริ่มจากทางขาหลังก่อนซะครับผม ผมเห็นขามันใหญ่ดีไหมพี่น้องครับนี่ขาถึกๆนะดึงสวยๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ เพิ่งแผ่นหลังหนาๆนะครับเนาะ นี่เบิ่งไกลๆเลยนะครับเดี๋ยวเบิ่งที่ละมุมชัดๆไปนะครับเด้อทั้งมุมสูงมุมต่ำนะครับผม
เบื้องหน้าผากครับ
อ่ะเบิ่ง หน้าผากกว้างๆอ่ะกระโหลกใหญ่ๆ เบิ่ง อ่ะไหล่ยางกว้างอะครับผม
ไม่สวยไม่ตรงปกยินดีคืนเงินครับ
บ่ตรงปกยินดีคืนเงินนะครับส่งฟรีทั่วอีสานต่อได้อีกได้พี่น้องครับ อ่ะมาเบิ่งมุมซ้ายกันครับพี่น้องครับอันนี้ อ่ะเบิ่งหุ่นทางนี้นะครับเนาะนี่ ให้เห็นรูปเห็นร่างนะครับพี่น้องผู้ใดมักของดีโทรเอาโหลดโทรไว้ได้ก่อนเถอะนะครับ ของงามๆแบบนี้โดนๆจะมีให้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเงาหางนะครับ นี่เงาหางค้นหางนะครับหางกลมๆใหญ่ๆไข่สองนะครับเด้อบ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นบ่นะครับเนาะไข่สองโบทั้งตัวได้แหละครับผม นี่ นะครับ นี่เด้อสวยๆเลยนะครับ เบิ่งหนังคออีกรอบหนึ่ง
เป็นงัวเฟรมใหญ่ครับ
นี่นะครับ นี่มันจะใหญ่ไปอีกหลายเลยล่ะพี่น้องครับ
ถ้าเป็นคนก็คือฝรั่งแหละครับ
งัวเฟรมใหญ่ เออนี่ เฟรมใหญ่หนังหนาๆเดี๋ยวที่ถอยออกมาเบิ่งมุ้งไกลๆให้นะครับหูเชื่องได้พี่น้องครับนี่เน่งดี ว่าตะเกาอยู่ได้เบิดมือคือกันล่ะครับนี่แหละสองหมื่นเก้าครับนี่แหละผู้ใดมักหุ่นตึกๆแบบนี้นะครับเนาะ มาเอาเลยนะครับ อ่ะก็น่าจะเห็นชัดทุกมุมเลยล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวสาวเด้อครับพี่น้องครับ นี่งัวสาวยกได้แยกได้เด้อพี่น้อง ไปดูวัวสาวกันครับ นี่ อ่ะเอาตัวยืนอยู่นี่ก่อนเนาะ
แม่นครับ
นี่ ตัวนี้นี่ไอ้งัวจักเดือนลูกพ่อใดครับ
งัวแปดเดือนเป็นลูกสาวของเคฟเจ็ดสองครับ
เคฟเจ็ดสองแปดเดือนแดงดีดีเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่าจักเดือนละครับแปดเดือน
ตัวนี้แปดแปดเดือนครับ
แปดเดือนลูกเคฟเจ็ดสองนะครับเนาะเออขึ้นนะลูกโอเคอ่ะส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้ห้อยเดียวเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ ถ้าเปิดแยกเนี่ยเปิดไว้หมื่นหมื่นเจ็ดครับ
อ่ะถ้าเปิดแยกนี่หมื่นเจ็ดนะครับมีราคายกคูอยู่ด้วยพี่น้องเด้อนี่ เงาหางกลมใหญ่ดีอยู่ด้วยครับพี่น้องสีย่างแจ่มเลยแหละครับผม นี่สีอย่างแจ่มเลยเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆนะครับเนาะ อ่ะเบิ่งหน้าตรง ผู้ใดหางัวสาวอยู่ก็มาเอาตัวนี้นะครับเนาะหมื่นเจ็ดนะครับเนาะหมื่นเจ็ด อ่ะเบิ่งแผ่นหลังเบิ่งมุมไกลๆน้ำ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฟังใส่ของน้องเขา นะครับนี่สีบ่ปานบ่ด่างอย่างนี้เลยครับพี่น้องครับ นี่ ตัวแดงดีทั้งตัวเลยนะครับ อืม นี่
แมงวันหลายครับ
เออนี่นี่มาเบิ่งแมงวันหลายๆเลยพี่น้อง
แมงวันจอบ
เดี๋ยว เห็นดอกยางโอ้ยดีๆเบิ่งสีกันนะครับ นี่นี่อยากให้เห็นสีชัดๆนะครับสีแดงจึ้งครึ่งแหละครับผม อืม
สีแดงเข้มบ่มีแป้วบ่มีด่างครับ
บ่มีแฝวบ่มีปานบ่มีด่างอะไรขึ้นไปลูก เออ นี่ อ่ะ นี่นะครับเออเดี๋ยวเป็นชู้พยายามอวยเบิ่งสีซื่อๆดอกพี่น้อง เออเอายืนมุมนี้ก็ลูกจะได้เห็นสีชัดๆเออโอเค อ่ะ อ่ะนี่แหละหมื่นเจ็ดครับผมนี่โอเคเอาสวยๆเราเห็นจะชัดแล้วบัดนี้มุมสีนี่สีแบบสีเดียวทั้งไอ้ทั้งสองข้างเลยเด้อครับพี่น้อง อืมนี่แหละ งามนี่คือพี่น้องตัวจริงต้องต้องมาเบิ่งตัวจริงอีกเนาะหมื่นเจ็ดถือว่าพ่อเอาพ่อต่อเลยล่ะครับผม หรือยกชุดไปทั้งสามตัวกับมีพิเศษให้นะครับ อ่ะมุ้งพี่น้องจะเห็นในแผ่นหลังไปตัวเต็มดีนะครับเนาะ นี่งอหมื่นกว่าบาทมาเอางามมาได้ก็ได้ตัว นี่ขนสวยๆ อ่ะ มีอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งตัวนี้สวยคือกันนะครับเนาะอ่ะยกคูมีพิเศษ มาเบิ้งตัวนี้เขาตัวนี้ยาวครับพี่น้อง ตัวนี้นี่ว่าลูกพอได้น้อยเดียว
อันนี้เป็นลูกของช็อกโกแลตอายุเจ็ดเดือนสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยยี่สิบเจ็ดคือกันครับ
ช็อกโกแลตสูงใกล้เคียงกันเด้อพี่น้องครับ อ่ะ
แม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบกว่าเลยครับตัวนี้
แม่ใส่ร้อยห้าสิบตัวนี้ห้อยเดียวเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้หมื่นเจ็ดเท่ากันครับ
ราคาสำคัญบัดนี้ราคายกล่ะคู่นี้
สองหมื่นเก้าพ่อครับ
คู่นี้ถ้ายกนี่สองหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับ
จากสามหมื่นสี่
จากจากสามหมื่นสี่เด้อพี่น้อง
ลดห้าพันครับ
นี่ลดห้าพันเลยล่ะนี่เดี๋ยวสิพาเบื้องด้านซ้ายนะครับ เออนี่ด้านซ้าย นะครับ นี่ งัวสาวนี่ยกคู่ไปได้เลยล่ะครับผม อ่ะเนี่ย นะครับ
ถ้ายกเบิร์ดก็มีราคาพิเศษอีกขึ้นครับ
ถ้ายกหมดทั้งสามตัวตัวผู้ไปน้ำนี่มีราคาพิเศษคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ชอบสามตัวกับเมานะครับพี่น้องมีพิเศษให้ นะครับ นี่เบิ่งมุมไกลๆไปน้ำบัดนี่ทั้งตัวผู้ตัวเมีย อ่ะ เดี๋ยวให้มาเดี๋ยวอะไรทั้งดักมานะครับ เออนี่ เออนี่นี่นี่ เออนี่อ่ะยืนนี่ดิลูกมานี่ นี่ อ่ะนี่แหละเออนี่พี่น้องจริงๆแล้วมันยืนยกดีอยู่ที่พี่น้องครับ อ่ะมาเอาครับผม
ใช่
พอเดียวกับมีมาให้สามตัวซ้ำนี่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ